ขั้นตอนการเพิ่มลายนิ้วมือนะคะ กดไปที่เมนูที่ 3 ที่ตัวแอปพลิเคชันนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เรากด add new user ด้านล่างตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกด permanent ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อเสร็จกด save นะคะ พอกด save เนี่ยเขาจะส่งสัญญาณไปบลูทูธไปที่เครื่องนะคะ ให้เราทำการเปิดเครื่อง ให้ไฟขึ้นแบบนี้นะคะ
Please press your
แล้วพอไฟกระพริบแบบนี้ให้เราใช้นิ้วทาบนะคะ
Please press your finger again. Press your finger again. Press your finger again. Press your finger again. Input successful.
ค่ะ เราก็ตั้งชื่อนะคะ อาจจะเป็น R2 สำหรับนิ้วชี้ อันนี้ทดสอบการใช้งานนะคะ โอเค